ไปดูชาวบ้านกันว่าเขาเดือดร้อนขนาดไหนไปสอบถามอะไรด้วยนะ นั่งเรือก็ได้มั้งบางคนนั่งเรือก็ได้แต่ว่า
ไม่ต้องไปก็ได้อยู่บนนี้แหละ
อยู่นี่เนาะ รองเท้า
ไม่ต้องไปก็ได้
ไปแล้วลูกแม่รออย่างนี้รองเท้าแม่ขาด
อันนี้เป็นเขตอำเภอเมืองนะครับเขตอำเภอเมืองเสลียงหมู่9อันนี้ก็ลุยเลยเพราะว่า ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยไม่ได้เตรียมรองเท้าบูทอะไรมาเลยเราก็ต้องลุยอะเนาะลุย จะนั่งเรือไปก็ไม่มีคนเข็นให้ โอ้น่าจะ
ขอบคุณครูกบ
ขอบคุณครูกบนะครับครูกบเป็นผู้แนะนำให้มาดูความเดือดร้อน ในส่วนว่าได้รับการดูแลอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับคนนู้นคนนี้ เนาะ
ครูกบบอกว่า1 อาทิตย์แล้วค่ะไม่มีใครมาดูแลเลยค่ะ
ตั้งแต่ท่วมใช่ไหม
ใช่
1 อาทิตย์ใช่ไหม
จริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริง
แล้วต้องการอะไรคือชาวบ้านต้องการอะไรน้ำท่า
เป็นพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำดื่ม
ชาวบ้านเขาต้องการมากที่สุดคือเป็นน้ำดื่มนะคะน้ำดื่ม
ชั่วคราวเพราะยังไงเขามีน้ำข้างมาซื้อของกิน น้ำเขาอะไร
ก็ได้
ธรรมชาติธรรมชาติ
มันก็แค่
ขอเบอร์พี่เข้าไป
มันนี่มันคือ
ที่
เขาจะนับต่อนะ
คฑาเพชรขอเบอร์พี่เข้าไว้
ได้
พี่ยังไงก็
ตรงไป
ป่าม่วงตรงไป
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ตรงนี้ เดี๋ยวถ้ามันถามว่าหนักไหมเหรอ
มันก็ยังคล่องตัวกว่า
มันก็ยังคล่องตัวกว่าครับ
เราจะไปที่ไหน
เดี๋ยวเราก็ต้องไปลุย
ไปป่าม่วง
มุมไหนช่างมันป้าเดี๋ยวหนูถอด
ตรงเนี้ยทั้ง
เดี๋ยวเป็นช่วงหวาน
แต่ตรงนี้ถ้าจะมีน้ำท่วมเยอะๆตรงนี้เลยครับ
เอางี้ไม่
รถเก่งไปไม่ได้นะ
อ๋อ รถสูง
เส้นไปทางนู้น
เราจะไปงั้นเราไปให้สุดไปให้สุดเราไปให้สุดแล้วก็ไปดูไปถามชาวบ้านว่าเป็นยังไง
รถเอาไว้ตรงนี้อาจจะเพาะคันสูงไป
เพาะคันสูงไป
ได้
เอาคันสูงไปเอาของ